ช่องนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงและสาระอันน้อยนิดผู้ชมท่านใดคิดจะชมควรใช้จักรยานในการรับชมนะคะ
สวัสดีครับผมยองฮิมฮีวันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาทานลูกชิ้นไม้ละหนึ่งบาทนะครับ ลูกชิ้นหมูไม้ละหนึ่งบาท ก็หนึ่งร้อยไม้นะครับ ก็เป็นลูกชิ้นที่ผมซื้อมาเพิ่งซื้อมาสดๆร้อนๆเลยนะครับ ก็ ในราคาไม้ละหนึ่งบาทนะครับ ลูกชิ้นนี้ไม้หนึ่งร้อยไม้นะครับ วันนี้ผมจะกินให้หมด หมดไม่หมดไม่รู้นะครับ <laughs> ก็ยังไงก็จะพยายามกินให้หมดนะครับ ให้ ครับก็หลังจากประมาณหนึ่งสัปดาห์นะครับ ที่ผมไม่ได้ถ่ายคลิปไม่ได้ลงคลิปอะไรเลย วันนี้ก็ดูจะแปลกๆนะครับ เพราะว่ายองฮิมฮีไม่ได้พาท่านผู้ชม ไปถ่ายแบบเออทำโน่นทำนี่ทำอาหารกิน วันนี้ก็จะมาเป็น รีวิวการกินลูกชิ้นนะครับหนึ่งร้อยไม้ หมดหรือไม่หมดนะครับ ก็ เรามาลุ้นกันนะครับ ว่าลูกชิ้น จะอร่อยแค่ไหน ตอนนี้ก็ <laughs> นี่ครับ จะมากินก่อนเรานะครับ ไอ้ตัวเนี้ย โอเค เดี๋ยวผมจะ ชิมเลยนะครับ อ่าเดี๋ยว นี่ก็เป็น น้ำจิ้มนะครับ น้ำจิ้มที่มากับลูกชิ้นที่ผมซื้อมา นี่ก็ เป็นน้ำจิ้มแจ่วนะครับ
มันกินอ่ะ
ดูนะครับ หนึ่งไม้นะครับ จะหมดหรือไม่ อืม
พอแล้วครับกินแล้วครับ เอากินเถอะ
กินก่อน
เออเอากิน
กินแล้วนะ
เอ๊ะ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 
อ่ะ กิน
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
เดี๋ยวคุณเติ้ลครับพี่ผมครับ ที่วันนั้นที่ที่ผมแกล้ง
เดี๋ยวกันเดี๋ยวนะ
กินนะ เฮ้ยไปเสียงดังเว้ย <laughs> กำลังอัดคลิปอยู่ ดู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  มาดูให้มาดูให้
โอ้เกี่ยวนี่ว่า กินมัน
พี่พี่มาแล้วพี่
หลายไปถึงเขาฟังมา ข้างหลัง
อืม
ไอ้ห่วงอะไรโอ้ยบ้าเลย กินยังไง
คือคนกิน
กินทำไม อะไร
หน่อไม้กับจิ้มเจียวนะครับ
เนี่ยแต่
อืมกินเลย อืม
เอาดิบอยู่เลย
ดิบ ดิบหัด
ดิบมาเลย มากินเลย
พี่บอกว่าปูมันดิบครับ
พูดดิบมาเลย
ไม่ได้ไม่ได้ดิบครับคือผม ปิ้งมาแล้วครับย่างมาแล้วครับ
อันนี้ย่างยังมาชุกอยู่ปะ
สุก
กินจ้ากินกินฟิงอ่ะบอ
เดี๋ยวกิน ขี้มาใส่ปาก
เนี่ย
นะครับแกะไปอย่างนี้ครับ
เอาหัวพริกมันเผ็ดเอาหัว
แล้วก็ อืม
ระวังกล้อง
คือจะอย่าเอากล้องครับ
มันออกครับ เออออกครับ
มันปูอยู่ข้างในนี้ครับสุดยอดมาก
มันร้านผีบ้าครับ
ที่มากินเนี่ย
มากินมาแตงครับ
กินกินมากินใกล้ๆอ่ะ
มากินแล้ว
เขาอายนะครับ พี่ผม เดี๋ยว ว่างๆก็จะเจอกันใน อี พี ต่อไปครับเดี๋ยวจะแกล้งยังไงงั้น เดี๋ยวไปดูกันครับ
เอาแก้หาหัวละ ดู มันงอกน้อยป่ะ
อืม สามสัปเอ ประมาณหนึ่งอาทิตย์ครับที่ผมไม่ได้ ลงคลิปเลยเพราะว่า ไป อบรมมานะครับ
นี่ผักอะไรครับเนี่ยครับ
ผักฟิลิปปินส์ครับ
ผักอะไรครับ
ฟิลิปปินส์ครับ
นี่ผักอะไรครับ
ซาอุ ฟิลิปปินส์ซาอุครับ
น้ำหนึ่งเลย เห็นมาครับเอาดาวครับ นู่
ได้ก่อน
เผ็ด
ตากล้องไม่กินครับ
มันต่ำฟิกนักเนาะ
อืมแมน
นี่นะครับ
พริกปลาแดกบอง
พี่พี่ผมบอกว่า ไม่ต้องเก็บนะครับเด็ดมาเป็นยอดอย่างนี้นะครับเด็ดมาเป็นเป็นต้นอย่างนี้นะครับ
นี่ผักอะไรครับเนี่ยครับ เฮ้ยเฮ้ยผักอะไรครับ
ผักผิดครับ
น้ำกินละ
พี่พี่เต้จะกินไหมครับ
มันน้ำกินไม่ได้อ่ะ มันไม่ เดี๋ยวทีนี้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 เอาพริกทีนี้
อืม
เอา
ก็
เช็คก่อนครับ
วันนี้มา
เช็คก่อนครับ
ถ่ายทำที่ใน
เข้าขวาครับ
ในสวนผมเหมือนเดิมครับ
เข้าขวาครับ
ข้อควายครับข้อควายพี่เตอร์ครับ
กินอะไรเวลาที่เราที่มึงเก่งฮะกินอะไรมึงเอาฟังมูลล่ะ
บอ
นะ
บอ
มาขวายมาอัดหูมา มาอัดฟังมา
ตลกไหมครับ
เนี่ยจอมเบ็ดไม่คืนบะ
พี่ผม พี่ผมเป็นคนตลกครับ ส่วนปูนะครับปูอารัตนานะครับไม่ใช่อารัสกานะครับ มันเป็นปูนาครับ
เอาคุบออกเลยหอมป่ะ
อืมเอามาจากบ่อนะบ่อ
เดี๋ยวผมก็ ตรงนี้คือมันมันมันเล็กเกินไปครับคือกินไม่ได้นะครับ กล้ามมัน ก็ส่วนที่กินก็จะเป็นตรงนี้นะครับ ดูครับมันมันจะอยู่นี้ครับมันในกระดองมัน
แข่งขิงครับแข่งขิงเป็นฟิกครับ
คือ
บ้าขึ้นนะครับอาจารย์ครับ
กินได้ครับตอนนี้กินได้
<laughs>
กระดองมันตรงนี้ครับ เราก็ ตัก ตักน้ำซอสครับ อืม
อร่อยล่ะ
พี่เต้อร่อยไหมครับพี่เต้อร่อยไหมครับ เต้อร่อยเหรอตามเหรอ
เอ๊ะ
เอาอย่างนี้
เอาออกครับเอาเอาครับเอาออกครับ
น้ำจิ้ม น้ำจิ้มหวานๆของมันก็อร่อยนะครับ
มาเป็นบ้าครับอาจารย์
ก็มาดูกันนะครับว่า ในหนึ่งร้อยไม้นี้ผมจะกินเสร็จ หรือว่ากินหมดไหมนะครับ มากินด้วยกันครับ
บ้าเหมือนบ้าเลย
เอากล้องเลยดิ
ออกครับอายครับ
หน่อไม้ครับ เอากล้องเดินนะ
เออออกครับ
น้องอายนะครับ พี่ผมอายครับ
กินเหงื่อแล้วไปพูดครับ
เดี๋ยว เดี๋ยว อี พี หน้าเจอกันครับ จะแก้ยังไงตอนไหน
เดี๋ยวนะเอาละเก่งฮะ
เดี๋ยว รอชมครับ
เอาเวลาพูดแล้วมันถึงเดียว เก่งฮะเด้อเอาเก่งฮะแล้ว
<laughs>
อืม มาไปหลายบุญ อืม
อย่างแซ่บจริงๆครับ อ๋อครับ <laughs> พี่ผมก็ อยากกินครับแต่ก็ไม่อยากออกกล้องนะครับ มัวแต่หัวเราะนะครับ
อืม
นี่นะครับผัก
กินผักเผ็ดเลยครับดาครับผักเผ็ดกินเลยครับ มองแม่งดูฝึกมา แม่งยังไงวะ
เห็นไหมมั้ย เออ
มองมันเพละนะนะมองมันเพละ อืม เอาแฮมเอาแฮมเอาแฮม แฮม แฮม เออ เอาแฮมเอาครับ เอาครับ
อือหือ
เอา ฮะเอาแฮมไม่เรื่องเนี่ยฮะ ฮะ หาเสียบหูเสียบดู
สายลูกชิ้น สายกินลูกชิ้นสาย เอ่อ พวกนี้ครับต้องดูไว้นะครับ นี่ โคตรอร่อยนะครับลูกชิ้น มาแค่หนึ่งบาทเองนะครับ ที่ตลาดนัด
เฮ้ยเดี๋ยวชมด้วยอ่ะนี่เดี๋ยวชมด้วยอ่ะ
บ้านผม
เดี๋ยวชม
กินมะเขือส้มครับ
น่าเดี๋ยวชม
กินครับ
กินมันพริกมันพริกเลย
อืมอ่าจิ้มจิ้มจิ้ม
โอ้ดังกินแล้ว นี่เดี๋ยวนะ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  นะ เอ้เนี่ย
พริกนะครับ
นะ นี่จะ อะไรอะ
อือหือ
ตองหิหอนเนี่ยแล้ว
อร่อยจริงครับ
นี่เลยนี่เอาไม้ไม้บอกไม่นี่บอก ผักเผ็ด
ก็อย่างนี้เขาหรอ
ผักเผ็ดกินแล้วเห็นไหม
ฮะ
เห็นไหม
ให้มาบ้าไข่
มันมี
เลย อือ อร่อยมากครับ
อืม
อืม นี่ครับ
ร้านกี่ชั่วโมงแล้ว
ปูอารัตนา ถ้ามันตัวใหญ่ก็กล้ามมันแล้วก็แข้งมันนี้ก็กินได้ครับ เอากล้องตัวไหนเอาก็
อ๋อครับ
อายครับขี้อายครับขี้อายแต่โอ้โห ไปแล้วครับสิบไม้ครับคนเดียวครับ นี่ กินปลาหมึกเอ้ยกิน
กินกินบัวเอา
กินปูกับลูกชิ้นนะ
เอาเอากินไปหมดละเอากินหมดกินบัว กินบัวแล้ว เออไปเปิดแค่ปากให้มัน
กินกินได้ครับ
ให้มันให้มันแรกๆหูน้ำอ่ะ
เติร์ดควายตากแดดเหรอเติร์ด ควายตากแดด
นี่
วน
ส่วนที่แข็งมันตอนนี้ก็
ไม่เท่า
ตรงเนี้ย
มัน
ก็เอาทิ้งไปนะครับ
อยู่ห้องฮะ
เดี๋ยว อี พี ต่อไป ก็ทำตามสัญญาครับสัญญาที่ ให้ท่านผู้ชมที่รักทุกท่านเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวจะอู้ก่อน
มันเก่งกูครับมัน วันนี้ วันนี้มันแกล้งกูครับพรุ่งนี้ครับ
ก็ที่ตามสัญญาไว้นะครับว่า จะ กินปลาหมึกสายครับปลาหมึกที่ตัวใหญ่นะครับ ไม่ใช่หมึกทาโกะนะครับมือคือหมึกทาโกะคือ งบยังไม่มีนะครับ
ปลาหมึก ปลาหมึกตัวเป็นๆอ่ะ
<laughs> ก็กินปลาหมึกสายไปก่อนนะครับ เดี๋ยว อี พี หน้าเจอกันครับตามสัญญาครับตอนนี้ยอดยอดวิวของผม
จบเลย จบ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  จบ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 
เดี๋ยวจะอู้ก่อน นะครับตามสัญญายอดวิวของผมตอนนี้ก็หนึ่งร้อยหนึ่ง subscribe แล้วก็ขอบคุณมากๆครับทุกกำลังใจที่มีให้ผมแล้วก็ ที่กดติดตามผมแล้วก็กดไลค์กดถูกใจ
เออ เออ
กด subscribe ให้ผมขอขอบคุณมากนะครับ
เออ
ก็
เออ
<laughs> ให้ตัดตัดจะไปได้ตัดอ่ะเนี่ย
ตอนเลยครับ
ครับก็ขอบคุณทุกกำลังใจครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามถ้าชอบคลิปนี้หรือไม่ชอบยังไงก็
กดแชร์มา
แนะนำมาได้นะครับ
กดแชร์มา
เพราะว่าบางครั้งก็ผมเพิ่งหัดทำคลิปใหม่ๆนะ
จิ้มดู ไม่แล้ว
กดแชร์มา
ครับก็อาจจะมีอะไรผิดพลาดหรือ
กดแชร์มา
หรือไม่ค่อยดีนะครับก็ยังไงก็ฝากคอมเมนต์กันมาด้วยนะครับขอบคุณมากๆนะครับ โอเคยังไงก็เรากินต่อครับ
กดแชร์มา
ดูปลาแดกบางไว้ไหม เติร์ด แซ่บ
กินแฮม
ก็ วันว่างๆครับไม่มีอะไรก็ หลังจากทำงานไปอบรมมาเหนื่อยๆก็ กลับมาถ่ายคลิปให้ผู้ชมได้ดูกันนะครับ เพื่อ
แต่งกิน
นะครับน้ำจิ้มแจ่วนะครับ อืมแต่หยดติ่งๆนะครับ อือหือ ล้ำขนาดครับ สด มันเล่นนะเอามันจะกินแล้วเนี่ย
บูครับบูหนีครับ
นี่มาเอาอันนี้น่ะ
เอา ก็แค่แล้ว
เอาเลยเอาเอาเลยอ่ะ ตอนนี้ผมคิดว่าหนึ่งร้อยไม้ก็ อาจจะไม่พอนะครับ ดูครับ
โอ้ยเวลา
คือหนึ่งร้อยไม้คือไม่พอแน่นอนครับ คือพี่ผมแย่งแย่งไปแล้วครับ ก็ลูกชิ้นกับปูครับมันอาจจะไม่เข้ากันนะครับแต่ก็
ไอ้ดำมันมากินครับ ไอ้ดำมากินครับ
แต่ก็กินครับ นี่นะครับพริก พริกต้องกินแบบนี้ครับถึงจะอร่อยนะครับ
เฮ้ยหมาเลยหมูเลย แล้วไม่หมู
อือหือ
เนี่ยเนี่ย เนี่ย เนี่ย
มากินแก้ม
กินไหมอ่ะอะไรกินแล้วอ้วนอ่าไหม หังอดู
พูดอะไรครับ
ดูหังอดู หังอดู
กินมันเหรอ
อืม
เต้าอ่ะ
อ่ะ
อืม
กินพริกอะไรผมต้องหอมบะ ต้องหอมเนี่ย โอ้ยโอ้ยเป็นไรวะ
ไปงานงานนะกัน
อ๋อเป็นลาก นี่ล่ะ
อืม ยังไง
ลากก็ไอ้ออนล่ะ
อืม เป็นของ
ข้าวโพด
บ่รู้ เป็นของที่เชียงใหม่ ไปลองรถอะ
ได้กินนั่งนั่งให้ลูกกินกินเนี่ยบลาบะ พริกบ่ใช่กินพริกบ่
อร่อยมากครับ ตอนนี้ กินไปแล้ว เติร์ดน้ำไหมดู
กินทำไมคืออยู่ คนกินอ่ะกินแล้วก็พอแล้ว
ไม่ได้กินนัก
เนี่ยมันทุกคนอะ ไอ้มันก็
คือตอนนี้ ส่วนที่ผมกินอาจจะไม่เยอะขนาดนั้นครับ ก็มีมือที่สามครับ อ๋อแล้ว มือที่สามครับแอบมาหยิบไปเป็นยี่สิบไม้เลยนะครับ ดูครับ
กินเนื้อ กินเนื้อ
นี่ครับดูที่เรากินไปแล้ว
กินนักกว่าน้ำ
ส่วนผมกินไปนิดหน่อยครับที่เหลือเป็นมือที่สามเอาไปกินหมดนะครับ พี่ผมนั่นเองนะครับ เอาลูกชิ้นไปกินหมด หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ ประมาณสี่สิบสองกว่าไม้นะครับ จะกินหมดหรือไม่นะครับ กินไปแล้วสาไอ ห้าสิบ แปดกว่าไม้นะครับ ก็ยังไงแล้ว กินต่อครับสู้ๆครับอ่าแล้วครับมือที่สามมาแล้ว ดูครับดูครับดูครับ
เอาเอา
โอ้โห เขากินโหดจริงๆครับ โหสุดๆนะครับ ตอนนี้เหลือแค่นี้นะครับจากสี่สิบสองไม้อาจจะเหลือประมาณจากยี่สิบไม้นะครับ คือผมคิดว่าเขาอาจจะอยากรีวิวด้วยนะครับแต่ก็ เขาอายครับ แต่ยังไงแล้ว อี พี ต่อๆไปได้เจอกันครับ จะแกล้งเขายังไง แนวไหน ที่ไหนเมื่อไหร่ไม่บอกนะครับ
โอเคครับ โอเคครับ
โอ้โหปูย่างปูนึ่งโคตรอร่อยครับ
เกี่ยมันมันมันเรียกที่อ่านเปล่า
ปูอารัตนาครับ จำไว้นะครับปูชื่อนี้ปูอารัตนานะครับไม่ใช่ปูอารัสกานะครับ
มันเรียกที่อ่าน
มันอยู่ที่นาที่ที่ทุ่งนะครับ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด กินเนี่ย
ลอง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 หน้าใหม่ดู
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
ฮะ
เยี่ยมไหมมีกี่ไม้อะ มีกี่ไม้อะหลัง
เอาละครับเอาเอาหยิบแตงกวาไปแล้วครับ ก็ คาดว่าคือเขาอาจจะกินลูกชิ้นอาจจะติดคอนะครับก็ เอามาแอบจก แตงกวาไปอีกนะครับ
อิ่มแล้วครับ
เออมึงเออก็เบาๆอดเติด
อยู่ เดี๋ยว หนึ่งสองสามครบอ่ะผมจะเอาไปหมด
นี่เป็นน้ำจิ้มที่มาจากร้านนะครับที่ผมซื้อมา สายลูกชิ้นต้องดูไว้นะครับ เอาละครับ ตอนนี้เขาไปเปิดเพลง เปิดแล้วครับ อิ่มแล้ว เมื่อกี้อินกินอิ่มแล้วก็ไปเปิดเพลงไว้แล้วครับ
แล้วใครดิดเครื่องเสียง
งานครับดูครับ อือหือ ลูกชิ้น ก็มีเพลงด้วยนะครับ คือกินไปอาจจะเครียดนะครับ กินไปกินไปอาจจะเครียดหรือยังไง
แล้วหายเฉียบแน่เลย
อือหือ นะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับ ที่ผม ทำ ก็สำหรับท่านผู้ชมที่อยากให้ผมยองฮิมฮี ทำอะไรแบบไหน คลิปแนวไหน ยังไงลองคอมเมนต์กันมาดูนะครับ ยองฮิมฮีมีเวลาก็จะถ่ายให้ครับ เอาละครับ เอามาคืนนะครับ <laughs> ล้นแล้วครับ ตอนนี้ล้นกระเพาะแล้วครับ คือเอามาคืนนะครับ ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ คือผมทำคลิปใหม่อย่างนี้ก็ อ่ะ กินเสี่ยงกันเอาไปล่ะ โอ้โห โอ้โห คือจะหมดแล้วครับ ไม่ใช่หมดสับ อือหือ ดูเขากินนะครับ ดูเขากิน ถ้ารีวิวกับเขานี่อร่อยกว่านี้นะครับ ก็ตอนนี้ก็ผมก็ อิ่มแล้วแน่นท้องแล้วยังไงก็ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ นี่ครับกินไปทั้งหมดครับ สิบสองสิบสี่สิบแปดยี่สิบแปดยี่สิบยี่สิบสองยี่สิบสี่ยี่สิบหกยี่สิบแปดสามสิบสามสองสี่สามสองสามสามสี่สามสามแปด สี่สอง ห้า ห้าสองห้า ห้าสี่ ก็ หกหกสิบแปดเจ็ดสิบไม้นะครับเจ็ดสิบไม้ที่ กินกันวันนี้นะครับโอ้โหคาดว่าตอนนี้อิ่มมากๆเลยอืดมากๆเลยครับ ก็ยังไงก็ขอจบคลิปนี้เพียงแค่นี้นะครับ
ทำเขาครับทำเขาอื่นครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดติดตามครับขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่ติดตามช่องยองฮิมฮีนะครับขอบคุณมากครับ
ทำเขากินครับ
ไอ้เติ๊ด